สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ ถ้าใครนะครับที่เป็นคนลักษณะ การชอบท่องเที่ยวในเชิงผจญภัยเหมือนผมนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่อยากที่จะ เดินทางไปหลายๆคนนะครับ ชอบเที่ยวคนเดียว แต่ว่าอยากผจญภัยด้วย นะครับ เรานะครับจะใช้รถวิบากแบบไหนดีที่มันเหมาะกับเรา แล้วก็ มันทำให้เรานะครับ เอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ คือรถวิบากเนี่ย ถ้าเรานึกนึกนึกเร็วๆนะครับ ก็จะมีอย่างพวกรถ crf นะครับ Honda crf ที่เป็นวิบากนะครับ Kawasaki KLX นะครับ หรือว่าอ่าหรือว่า Yamaha wr หนึ่งห้าห้า อันนี้คือคิดเร็วๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยรถวิบากเนี่ยมัน มีหลายสายนะครับ มันมีสายที่เป็น Adventure มันมีสายที่เป็น Scrambler Tracker นะครับ มันมีสายที่เป็นรถเอ่อเรียกว่ารถแม่บ้านก็ได้นะครับ รถแม่บ้านที่แต่งวิบากนะครับ ทีนี้ <coughs> ในแต่ละสายของรถเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับ อย่างรถที่เป็นรถ บ้านๆที่เอามาแต่งวิบาก อย่างเช่นพวกเอ่อ Honda Wave ที่เขาเอามาแต่งกันนะครับ หรือว่าถ้าเป็นรถที่ออกจากเอ่อออกจากศูนย์เลยนะก็อย่างเช่น ct125 pg1 หรือว่า Suzuki raiderjcrossover นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นรถที่ เป็นรถกึ่งวิบาก แต่เป็นรถรถบ้านๆเอามาทำเป็นกึ่งวิบากประมาณนั้นนะครับ จุดเด่นของรถพวกนี้ก็จะมีลักษณะของการที่น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ควบคุมง่ายนะครับ รถไม่สูงมาก แต่ถ้ารถวิบากเนี่ยนะครับ รถวิบากอย่าง crf KLX WR อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีความสูงของรถที่ค่อนข้างสูงนะครับ หรืออย่างรถ Adventure เนี่ย Adventure มันนอกจากจะสูงแล้วรถจะหนักด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีกำลังเครื่องที่สูง มันมีเครื่องยนต์ใหญ่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มันใช้ในการเดินทาง touring ด้วย แล้วก็มาวิบากด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีน้ำหนักที่มันค่อนข้างมากนะครับ หรืออย่างรถ Scrambler Tracker ที่เป็นรถคลาสสิกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราใช้รถเอ่อรถขนาดคาร์เท่าไหร่ ถ้าเล่นรถคาร์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็อาจจะน้ำหนักไม่มากนะครับ แต่รถพวกนี้นะครับ มันด้วยความที่เป็นเป็นรถแนวคลาสสิกโบราณครับ เอามาลุยเนี่ยบางทีอาจจะอาจจะไม่เหมาะมากนะครับ ก็คือถ้าจะลุยเบาๆก็พอได้นะครับ ทีนี้แล้วเอ่อ รถที่เหมาะที่สุดล่ะนะครับสำหรับคนที่ จะเดินทางคนเดียว อย่างผม <laughs> นะครับ เดินทางคนเดียว หรือว่าเอ่อชอบผจญภัยคนเดียว แล้วก็ ไม่อยากกินข้าวลิง <laughs> นะครับ อยากที่จะเอาตัวรอดออกมาได้ สำหรับผมนะ ผมแนะนำเป็นรถ รถบ้านๆที่เป็นกึ่งวิบากนะครับ อ่า Honda ct125 Yamaha pg1 นะครับ หรือว่าพวก เอ่ออย่าง raiderjcrossover หรือว่าพวกรถที่เป็นรถเวฟเอามาแต่งพวกนี้นะครับ เนื่องจากน้ำหนักรถที่มันเบา แล้วก็เป็นรถที่ควบคุมง่ายนะครับ เป็นรถที่เป็นคลัตช์ออโต้นะครับ เอ่ รถพวกนี้นะครับ ถ้าเราเจอเส้นทางที่มันลำบากเนี่ยนะครับเราสามารถเอาตัวรอดได้หรือเส้นทางที่มันที่มันยากเกินไปนะครับมันยังพอมันยังพอหลบเลี่ยงหลีกได้นะครับด้วยรถที่มันเบานะแต่ถ้าเกิดเราขับรถใหญ่ๆรถ adventure ไปอย่างเงี้ยคันหนักๆอย่างเงี้ยนะครับ เราเข้าลายผิดทีนะครับจะเปลี่ยนลายทีเนี่ยมันยากนะครับ ทีนี้แล้วรถวิบากล่ะเออรถวิบากทำไมมันไม่เหมาะหรอครับ รถวิบากเนี่ย อ่าผมสรุปให้สั้นๆเลยว่ามันเหมาะกับคนตัวสูง นะครับ คือถ้าเราตัวไม่สูงเนี่ย ด้วยไซส์คนไทยทั่วๆไปเนี่ยนะครับอ่าส่วนสูงประมาณอย่างผู้ชายก็สักร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบนะครับผู้หญิงก็ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ถ้าส่วนสูงประมาณนี้ แล้วคุณมาขี่รถวิบากเนี่ยผมบอกเลยว่าหนังชีวิตแน่นอนนะครับ ถ้าขี่ทางเรียบทั่วๆไปทางลาดทางเรียบแบบนี้ตรงๆอย่างนี้ไม่มีปัญหา สบายเอาอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเจอทางที่มันยากทางชัน นะครับเจอทางชันที่มันต้องไต่เนิน ตอนไต่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไต่เนิน แล้วมันมีความที่จะต้องเปลี่ยนลายหรือว่ามันมีเรื่องที่เราต้อง เอ่อจอดรถเพื่อเอาขายันพื้นระหว่างเนินระหว่างที่เราคาเนินเนี่ยนะครับ เออผมบอกเลยว่าหนังชีวิตแน่นอนนะครับและบางเนินเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราไปลุยโหดๆอย่างพวก อ่าดอยสอยมาลัยเขากระโจมกอเซโลอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราเราขึ้นไปคาเนินไม่พอนะครับเนินที่เราไปคาเนี่ย มันพื้นที่มันไม่เสมอกัน พื้นที่มันเนี่ยนะครับตรงที่เราขี่บางทีอาจจะสูงนะครับซ้ายขวาอาจจะต่ำประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยบางทีพอเราพอคาเนินแล้วแล้วเราแล้วเราต้องการจะยันพื้นเนี่ยเราเอียงรถมาปกติแล้วถ้าเราอยู่พื้นทั่วๆไปพื้นราบปกติอย่างเงี้ยนะครับ เราเอียงรถ ขาเราจะยันถึงถูกไหมครับ เพราะเราเรารู้ว่าพื้นอยู่ตรงไหนถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราไปเจอทางที่มันทางชันแล้วแล้วเป็นร่องด้วยเนี่ยครับ บางทีเราเอียงรถไปเราเอาขายันไปเนี่ยมันไม่เจอนะครับพื้นหายนะครับแล้วอาการพื้นหายเนี่ยผมบอกเลยว่ารถล้มพับแน่นอนยังไงก็ร่วงนะครับแล้วรถที่เป็นรถวิบากแบบนี้นะครับถึงน้ำหนักมันจะไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็หนักกว่ารถที่เป็นรถบ้านๆกึ่งวิบากอยู่ดีนะครับอ่ะสมมติคุณเอา ct หนึ่งสองห้า ไปล้มกับ crf ล้มเนี่ยนะครับน้ำหนักก็ต่างกันนะครับ ct หนึ่งสองห้า pg วัน หรือว่า J-Cross เนี่ยน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับร้อยต้นๆ แต่ถ้าเกิดขับรถวิบากเนี่ยนะครับน้ำหนักก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโล นะครับฉะนั้นเนี่ย น้ำหนักส่วนต่างสามสิบกิโลเนี่ยมันก็มีผล ถ้าเราไปคนเดียวและเราตัวไม่สูงด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนตัวสูงมีทักษะหรือว่าตัวไม่สูงแต่มีทักษะเนี่ยโอเคขี่รถวิบากสบายนะครับแต่คลิปนี้ผมจะพูดถึงคนที่เป็นคนที่แบบทักษะการขับรถกลางๆนะครับคือขี่รถมอเตอร์ไซค์ใช้งานทั่วๆไปนะครับแล้วก็ไม่ได้มีทักษะในในเรื่องของการแบบขับขี่รถวิบากอะไรมากนะครับแต่ว่าอยากจะผจญภัย เหมือนผม <laughs> นะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ชอบขี่รถวิบากแต่ทำไมผมถึงไม่ไม่เลือกรถเล็กๆอย่างอ่า pg วัน หรือว่า ct หนึ่งสองห้า หรือ J-Cross นะครับเพราะว่าโอเคผมเป็นคนที่ทักษะอาจจะไม่ได้ดีมากในเรื่องของเส้นทางวิบากแต่ว่า ผมมีส่วนสูงมาชดเชยนะครับ ช่วงไหนที่มันพื้นหายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีผมยังยันขาถึงยังเอาตัวรอดได้ นะครับ และและถ้าเกิดเรามีความสูงมาชดเชยในเรื่องทักษะที่เราหายไปเนี่ยนะครับ บางทีการขี่รถพวกนี้มันอาจจะเหมาะกว่า ฉะนั้นก็ต้องดูว่าเออเรา ลักษณะสรีระร่างกายเราเป็นยังไง ทักษะเราเป็นยังไงนะครับ แต่ผมเชื่อเลยว่าคนส่วนส่วนมากก็จะเหมือนเหมือนผมนี่แหละ ก็คือ <laughs> ขับรถทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีทักษะการขับขี่รถวิบากมอเตอร์คอร์สอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คืออยากจะลุยนะครับ แต่บางคนนะครับ เอารถ adventure เข้าไปลุยนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดมหันต์นะครับ วงเล็บไปคนเดียว <laughs> หรือว่าไม่มีทักษะนะ รถ adventure เนี่ยน้ำหนักน้ำหนักมากนะครับ อย่าง crf Rally นะครับ ผมเคยใช้ crf Rally นะ แล้วลุยขึ้นสอยมาลัยบวกแบกของเนี่ยผมบอกเลยว่าหนังชีวิตมากๆนะครับ มันขี่แล้วมันมันเหนื่อยมันกลัวไปหมดทุกอย่างนะครับ แล้วมันก็พอมันล้มทีเนี่ยโอ้โหมัน ขนาด crf Rally อ่ะน้ำหนักมันประมาณสักร้อยห้าสิบกลางๆอ่ะ ยังหนักเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณเอารถ adventure เข้าไปอย่างพวก จี เอส อย่างเงี้ย สองร้อยสามร้อยโลอย่างเงี้ย หรือว่าอาขี่ Africa Twin เข้าไปคนเดียวทางที่มันอันตรายยากๆแล้วเราไม่ได้มีทักษะเนี่ย ล้มทีนี่ผมบอกเลยครับ ข้าวลิงต้องมาแน่นอน <laughs> กินข้าวลิงแน่นอนผมบอกเลยนะ แล้วก็ ถ้าอ่าถ้าเกิดเราใช้รถ Scrambler ล่ะ รถเอ่อที่เป็นรถ คลาสสิกวิบาก คือรถ Scrambler เนี่ยโอเคมันมันก็ได้นะมันมันก็เตี้ยเหมือนกันนะนะครับ มันก็มันก็สามารถไปได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สิ่งที่ไม่ได้คือน้ำหนักตัวนะครับ น้ำหนักมันก็จะค่อนข้างเยอะ ขนาดเราขี่สักร้อยห้าสิบซีซีอย่างเงี้ยอ่าอย่าง เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งห้าห้าอย่างเงี้ยนะครับ ถามเอาไปลุยได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักตัวมันก็พอๆกับ crf อ่ะ มันร้อยสามสิบกว่ากิโลอ่ะ ล้มทีเรายกก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าเราเป็นคนตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ฉะนั้นเอ่อใช้รถเล็กดีกว่าดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แต่ทีนี้ มันก็จะมีข้อเสียมาชดเชยกันถูกไหมครับ เราใช้รถเล็กเนี่ย ระยะทางที่เรา free run กว่าเราจะมาถึงเนี่ย มันค่อนข้างไกลนะครับ แล้วรถเล็กๆอย่างอ่า pg1 ct125 J Cross อย่างเงี้ย กว่าจะขี่ free run ไปถึงเนี่ยผมบอกเลยเหนื่อย <laughs> นะครับ ใช่ครับมันเหนื่อยจริง แต่ว่ามันก็ต้องแลกกันนะครับอ่าถ้าเราเราอยากเดินทางสบายๆหน่อย ก็ไปใช้รถวิบากอย่าง crf สามร้อยซีซีอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะจะวิ่งได้ไกล ยืนพื้นได้ความเร็วที่สูงหน่อย หรือใช้รถ adventure ก็ได้นะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ ก็ต้องมีเพื่อนไป ถ้าเราจะไปคนเดียวอย่างเงี้ยเราเอารถพวกนี้ไปลุยเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะครับ หรือว่าถ้าเราจะไปลุยจริงๆเราต้องมั่นใจว่าเส้นทางที่เราไปเนี่ยเราศึกษามาดีแล้วนะครับ แล้วก็มันไม่มีทางชันอะไรมาก มันเป็นทางที่มันเออมันมันขี่เป็นทางแบบทางเรียบทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมบอกเลยนะ ทางวิบากเนี่ย มันมันดูคลิปมากไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเส้นทางมันบางทีมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ บางทีเราดูในคลิปตรงนี้ชันอ่าความชันอาจจะเท่าเดิม ตรงนี้มีหลุม บางทีเนี่ยเราเราขี่มาอีกทีเอ้าเขาอาจจะกลบหลุมแล้วก็ได้นะครับหรือบางทีเราดูในคลิปเนี่ยคลิปมันไม่มีหลุมไม่มีร่องเลยเลยเราอยู่เดียวเราขับมาเราเจอร่อง four wheel ก็มี เพราะว่าทางพวกนี้มันมันมีความไม่แน่นอนสูงนะครับถ้าอยากจะเอาตัวรอดให้ให้ได้แบบชัวร์ๆเนี่ยก็คือใช้รถเล็ก <laughs> ชัวร์ที่สุดนะครับ รถ adventure เนี่ยมันเท่นะ ผมก็ชอบนะแต่ว่าถามว่าเอามาลุยจริงเนี่ยผมบอกเลยมันมันเหนื่อยแล้วแล้วมันมันไม่ค่อยดี นะครับนอกจากว่าคุณเป็นคนที่ที่มีทักษะและคุณเก่งอ่ะอันนั้นคุณก็ลุยได้ใครก็ขับคันไหนได้ถูกไหมครับ เอ่อก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อรถวิบากอยากจะเอามาลุยและชอบเดินทางคนเดียวนะครับไม่ได้มีเพื่อนไปช่วยนะครับ เอ่อก็เลือกรถเล็กไว้ก่อน นะครับหรือว่า จะเลือกรถวิบากก็ได้ถ้าเรามีส่วนสูงที่มาชดเชยกัน ประมาณนี้ครับที่อยากจะชวนคุยนะครับเพราะว่า ผมเห็นบางบางคนเนี่ยนะครับก็เอารถวิบากไปลุยเอารถ adventure ไปลุยแล้วผม รู้สึกว่าแบบเออรู้สึกเหนื่อยแทนนะเพราะว่าผมก็ก็เคยไปลุยมาด้วยรถ adventure นะมันมันเหนื่อยถ้าเราไม่ได้มีทักษะมาก นะครับใช้รถเล็กดีกว่านะครับเดินทางไปเนี่ย free run จะเอาขึ้นรถกระบะไปก็ได้หรือว่าจะเอาขึ้นรถไฟไปก็ได้อย่างนั้นดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบเอาทั้งสองทางด้วยเนี่ยทั้งวิบากด้วยทั้งทางเรียบด้วยจะเสพทั้งสองทางเลยมันก็ต้องมีแต่รถ adventure นะครับแต่ว่าก็ต้องมีเพื่อนไปหรือมีทักษะนะโอเคครับสุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้น ก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ